ท่านได้เปิดตัวนั้นอยู่ กระเทียมซื้อมาตั้งเยอะนะ มันกระทุบอยู่สองหัวนี่ ใส่หอมคือ เลยครับ เจียวเจียวแซ่บเหมือนกันครับ ง่ายๆเมนูง่ายๆ ผัดไข่ใส่แหนมครับ ผัดสูตรใดครับ ทั้งคุณก็บอกหอม มันไม่ใช่กระทะเหล็ก แซ่บคือเก่า
จุดหมาเห่า
เชฟกับเมนูผัดไข่ครับ ต่อไปทอดชุบล้างกระทะเลย เป็นคะน้าปลากระป๋องครับ ใส่ลงไปตามสูตรของเราคือเก่า อันนี้ใส่กระเทียมหลายลงไป
ใกล้ๆนะ
ถ้าปรุงเอาในกระทะนี่แหละ ระเบิดตุ้มๆแล้วข้างนอก เป็นการผัดที่ระเบิดดีครับ
ขอบคุณ
ใส่หลายมันจะหวานอย่างต่าง
ซึ่งก็ทำให้ ปลากระป๋องอะ
เดี๋ยวน้ำปลาใส่ที่หลังครับต้องใส่ปลากระป๋องก่อน
เย็นเวอร์ โดดน้ำอยู่ข้างๆอะ
สามแม่ครัว
หอม
ขีมันกระเด็นใส่ครับ
อืมเค็ม
ใส่น้ำปลากระเซ็บแล้ว ปลากระป๋องก็มีน้ำอยู่แล้ว เสร็จแล้ว ไม่ต้องให้เข้มครับ เดี๋ยวกินมาหมด จืดดีกว่าดีที่สุด เติมมาทีหลังได้ ปั๊บ ขนาดปลากระป๋อง
เค็มเหรอ
ไข่เจียว